เทมทับทิมทองเหวอขั้นสุดนาทีรู้ได้เล่นเป็นแฟนกับลิซ่าชายหนุ่มผู้เกิดและเติบโตที่สหราชอาณาจักรนักแสดงหนุ่มอย่างเทมเมธีทับทิมทองนะครับได้เปิดใจกับสื่อเจ้าดังถึงเบื้องหลังการรับบทไก่ต๊อกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในซีรีส์เรื่อง The White Lotus Season 3 รวมถึงโมเมนต์สุดพิเศษนี่ครับที่ได้ร่วมงานกับซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลกอย่างมากมายหนึ่งในนั้นครับก็คือลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่าBLACKPINKในบทของน้องมุกพนักงานโรงแรมสาวซึ่งเทมนั้นได้เผยว่าตอน cast ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครผมถึงกับโทรถามทีมงานใครที่เล่นเป็นแฟนผมครับเขาก็บอกยังเผยไม่ได้เดี๋ยวรู้เองจนวันที่ต้องเซ็นสัญญาพอเซ็นเสร็จปุ๊บเขาก็ถามว่า are you ready แล้วก็บอกว่าเป็นลิซ่าเท่านั้นแหละผมก็โอ้โหอึ้งไปเลยซึ่งความรู้สึกตอนนั้นก็แบบว้าว I can't believe it เทมนั้นยังเผยต่ออีกว่าแม้จะไม่ได้ดูติดตามวงการ K-POP อย่างใกล้ชิดก็ตามแต่พอรู้จักบ้างเพราะลูกสาวนั้นเป็นบลิงค์งานนี้หัวใจพ่อนั้นเต้นแรงแบบไม่แพ้กันและเมื่อถึงวันถ่ายทำที่สมุยยอมรับว่าตื่นเต้นมากจนทำตัวไม่ถูกแต่ทีมงานก็ช่วยละลายพฤติกรรมด้วยการให้ทั้งคู่นั้นทำกิจกรรมร่วมกันนั่งกินข้าวด้วยกันเพื่อให้เคมีในเรื่องนั้นสมจริงมากยิ่งขึ้นเพราะบทบาทของทั้งสองคนก็คือเพื่อนวัยเด็กที่ไก่ต๊อกนั้นแอบชอบน้องมุกมานานแต่ไม่กล้าบอกซึ่งการร่วมงานกับลิซ่าในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเทมในการแสดงฝีไม้ลายมือแต่ยังเป็นประสบการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืมอีกด้วยโดยล่าสุด The White Lotus Season 3 ซีรีส์แนวดราม่านั้นครับจากฝีมือการเขียนบทและกำกับของไม้ไว้ซึ่งนำเสนอเรื่องราวสุดวายป่วงทั้งตลกและเสียดสีสังคมของเหล่าแขกผู้เข้าพักในโรงแรม The White Lotus สาขาต่างๆทั่วโลกหลังจากที่พาคนดูอย่างเรานะครับเข้าไปเยี่ยมชมทั้ง2สาขาอย่างฮาวายและซิซิลีในซีซั่น1และ2และในซีซั่น3นี้เราเพิ่งจะได้รับชมฝีไม้ลายมือทางด้านการแสดงของซุปเปอร์สตาร์ดังระดับโลกอย่างลิซ่า ลลิษา มโนบาลร่วมอยู่ด้วยรวมถึงดอมเหตกูลครูเล็กภัทรวดีและอีกหนึ่งนักแสดงชาวไทยที่ผ่านการทำงานมาอย่างมากมายกับแวดวงภาพยนตร์ในต่างประเทศมาแล้วอีกหลายเรื่องนั่นก็คือเทมเมธีทับทิมทองหรือเทมทับทิมทองชายหนุ่มผู้เกิดและเติบโตในสหราชอาณาจักรซึ่งเขานั้นก็ไม่ใช่เด็กนอกอย่างที่เราคุ้นเคยแต่ชีวิตเคยผ่านความโชกโชนมาแล้วทั้งร่างกายและจิตใจและต้องเผชิญกับความผิดหวังจนในที่สุดโอกาสนั้นก็พุ่งเข้าหาเทมอย่างจังพร้อมกับชื่อของเขาคือหนึ่งในนักแสดงซีรีส์ดังที่เคยรับรางวัลมาแล้วอย่างมากมายซึ่งเขาก็ได้ตอบกับนิตยสารดังไว้ว่าผมอยากไปเป็นนักแสดงเต็มตัวที่ฮอลลีวูดอยากเล่นหนังแอคชั่นและหนังที่ผมเคยดูมาตั้งแต่เด็กๆหรือหนังอะไรก็ได้ที่เป็นของฮอลลีวูดจริงๆผมก็ happy แล้วครับเพราะผมดูแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กๆผมไม่ค่อยได้ดูหนังชาติอื่นสักเท่าไหร่แล้วก็เลยชินกับสไตล์แบบนั้นผมคิดว่าวันหนึ่งผมจะต้องอยู่บน big screen ให้ได้เทมเมธีทับทิมทองกล่าว
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning.